ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ
สวัสดีครับอยู่ผมตูมตามนะครับกับ channel รีวิวพระนะครับ วันนี้พระที่ทุกท่านรอคอยได้เดินทางมาถึงผมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่คือพระปิดตา 8 รอบรุ่นแรก หลวงปู่เฮงปภาโส วัดบ้านด่านช่องจอมอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์จัดสร้างโดยทีมพี่เสือนะครับนะพร้อมจัดส่งให้ทุกท่านนะครับ วันนี้นะวันจันทร์นะครับที่ 10 กรกฎาคมนะครับ วันนี้พร้อมส่งเลยนะครับ ไม่เกินวันที่ 13 กรกฎาคมนะทุกท่านต้องได้รับพัสดุกันอย่างแน่นอนอ่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ เพราะว่ารอกันมาเนิ่นนานนะหลายวันเพราะว่ามันเกิดนะเหตุอุบัติเหตุ นะครับ พัสดุตกค้างนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งหัวศูนย์เขาก็ไม่ไปรับของให้นะฮะก็ ก่อนอื่นนะต้องกล่าวคำว่ากราบขอโทษขออภัยนะครับพี่ FC ทุกท่านนะที่ เฝ้ารอกันมาเนิ่นนานกว่า1สัปดาห์นะครับ ผมต้องกราบขอโทษจริง ๆนะครับนะฮะ อ่ะ ไหนๆวันนี้ก็ได้เดินทางมาถึงแล้วนะครับก็ อันนี้คือใบรายการนะฮะ โอ้เขามีใบรายการมาด้วยนะลูกค้านี่ แล้วก็มีบัตรการันตีนะใบ cer มาด้วย อันนี้ใบ cer นะ สถาบันรับรองพระผงแห่งประเทศไทยนะครับ AFT นะครับ พระปิดตารุ่นแรกหลวงปู่เฮงวัดบ้านด่านช่องจอมออกปี 2566 ประเภทเนื้อพิเศษลายลุ้งหน้ากากไทเทเนียมนะครับ อันนี้บัตรรับรองของเนื้อนี้ละมั้งนะครับอ่ะ โอเค ครับ เดี๋ยวเรามาดู รายการลุ้นเนื้อกันดีกว่านะครับ นี่คือในหนึ่งลังนะครับ รายการลุ้นเนื้อ อันนี้กล่องสีครีมๆตรงนี้เดี๋ยวแป๊บนึงนะ บางท่านมองไม่เห็น กล่องสีครีมตรงนี้ก็คงเป็นแถมยกลังนะฮะแถมยกลังก็มีคนจองหมดแล้วนะครับ รายการที่8นะครับ อันนี้คงเป็นแถมยกลังนะ คงเป็นแถมยกลังนะฮะ ตอนนี้ โอ้เขาเล่นกันแพงนะฮะตอนนี้รุ่นละพันแล้วนะฮะ แถมยกลังนะครับ ขออนุญาตแกะดูแล้วกันนะครับ เพราะว่า บางท่านก็เลือกองค์เลือกเนื้อไว้แล้วนะฮะ โอ้โห ค่าดูครับ สวยมากนะครับมีคนจองหมดแล้วแหละเดี๋ยวผมแกะให้ดูเฉยๆนะผมจะได้รู้ว่าเป็น องค์ไหนเป็นเนื้ออะไรอย่างไรนะเป็นพระปิดตาพรีเมียมนะฮะ ของทีมนี้ไม่ต้องสืบไปแล้วไม่ธรรมดาเห็นไหมฮะดู โอ้สวยมากดู นะฮะเก็บไว้ก่อนนะครับ จะได้รู้ว่าเป็นเนื้ออะไรนะจะได้ไปหยิบส่งให้เขาถูกนะมีคนจองหมดแล้วแหละนะครับ โอ้โหดูแต่ละเนื้อครับพาดู สวยมากนะครับ ให้ดูคร่าวๆส่วนรายการลุ้นเนื้อเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเหลือประมาณ2ลุ้นหรือเปล่านะครับ2ลุ้นเดี๋ยวผมแกะให้ชมแล้วกัน โอ้โหดู สวยมากๆนะครับ ดูครับโอ้โหนะสวยงามมากดู สวยจริงครับอ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวจะให้ดู รายการลุ้นเนื้อนะทีนี้เราก็จะได้ลุ้นตะกรุดทองคำกำไลทองคำกำไลเงินตะกรุดเงินตะกรุดทองแดงทองพระบาทอะไรเยอะมากมายหลากหลายนะครับรุ่นนี้เขาการันตีนะครับ นะ FC ชาวสิงคโปร์ชาวเวียดนามเขาก็เล่นหากันเยอะนะตอนนี้ก็ราคา ขยับขึ้นสูงแล้วอ่ะขออนุญาตทำการคละเนื้อเลยนะครับนะคละเบาๆเนาะเนื่องจากเป็นพระผงนะและทาง ทีมผู้จัดสร้างเขาก็ไม่ได้ทำการชี้เป้ามานะครับนี่คือสุดยอดผลงานพรีเมียมจากทีมพี่เสือนะครับเป็นทีมที่จัดสร้างพระผงอันดับหนึ่งของเมืองไทยนะครับนะฮะ นี่นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะแกะให้ชมนะครับรายการลุ้นนะฮะเป็นตัวอย่างให้ชมสักหนึ่งลุ้นแล้วกันนะผมไม่มั่นใจว่าเหลือ ว่างกี่ลุ้นน่าจะว่าง ไม่หนึ่งลุ้นก็สองลุ้นแหละลูกค้านะครับ เพื่อความชัวร์ผมจะแกะให้ดูสักลุ้นแล้วกันนะครับ เพราะเดี๋ยวแกะมากเดี๋ยว เกิดพระไม่พอนะครับ นี่นะครับ ครับเอากล่องนี้แล้วกัน กล่องที่ซีลแตกๆนี้แล้วกันนะฮะกล่องนี้แล้วกันนะครับ ซีลมันค่อนข้างแบบไม่เรียบร้อยนะฮะ แกะให้ท่านชมนะครับสำหรับรายการลุ้นเนื้อนะฮะโอ้โห เนื้อน้ำตาลนะมีบอกรายการไหม ไม่มีแปะรายการมาเนาะ โอ้โหมีแป้งเจิมด้วยครับเลข287ฮะดู เนื้อน้ำตาลชานหมากหรือเปล่า นี่ปิดตา8 รอบของแท้เป็นไงดูผิวผ้าก่อนดูการดู นะครับเดี๋ยวผมมาส่องความสวยให้ท่านชมนะเดี๋ยววันนี้เราอาจจะไม่ได้ คลิปอาจจะไม่ยาวเท่าไหร่เพราะว่าผมจะเร่งแพ็คส่งให้ทุกท่านนะวันนี้ต้องเสร็จนะครับเพราะว่าหลายท่านก็รอพระกันมาอย่างเนิ่นนานแล้วนะครับนะวันนี้ผมจะเริ่มดำเนินการแพ็คพัสดุจัดส่งให้ทุกท่านเลยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปแปะหมายเลขลุ้นนะครับ1ถึง100สักครู่เดียวครับผมได้ทำการแปะหมายเลข number 1ถึง100เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านไหนที่เลือกเบอร์ไว้แล้วนะครับผมก็จะหยิบส่งให้นะครับตามเบอร์ที่ท่านเลือกนะครับ ส่วนท่านไหนที่ยังไม่ได้เลือกเบอร์นะครับผมขออนุญาตนะทำการ หยิบสุ่มส่งให้เลยนะครับเพื่อความรวดเร็วนะครับในการจะส่งวัตถุมงคลนะฮะเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะ เร่งนะแพ็คพัสดุแล้วก็จะส่งให้ครบทุกคนทุกท่านนะครับภายในวันนี้นะฮะวันนี้คือ วันที่10กรกฎาคมนะครับวันจันทร์ที่10กรกฎาคมนะครับไม่เกินวันที่13นะทุกท่านต้องได้รับพัสดุนะครับวันนี้ผมจะไม่พูดเยอะนะไม่พูดพร่ำทำเพลงเนื่องจากว่าหลายท่านนะครับก็เฝ้ารอ พระปิดตา8รอบกันมาอย่างเนิ่นนานนะครับประมาณกว่า1สัปดาห์นะครับก็เห็นใจทุกท่านนะผมก็ กราบขอโทษขออภัยนะฮะในความผิดพลาดในครั้งนี้นะครับโอกาสหน้าก็จะ พยายามที่จะไม่ให้เกิดเหตุการณ์ผิดพลาดแบบนี้อีกนะฮะกราบขอโทษขออภัยทุกท่านที่ล่าช้านะครับเนื่องจากนะหัวศูนย์นะไม่ได้ไปรับพัสดุเอง แล้วพอเขาส่งมานะจากคุณป้อมสกลนครทีมพี่เสือส่งมาที่หัวศูนย์ผม พัสดุก็มา ค้างสต็อกก็เลยล่าช้ากันไปอีกนะกว่า1สัปดาห์และวันนี้นะก็พร้อมจะส่งให้ทุกท่านนะครับคิดว่านะครับวันพรุ่งนี้นะหลายท่านน่าจะได้รับนะครับทางโซนของ ภาคกลางนะกรุงเทพนะครับแล้วก็ ภาคเหนือภาคอีสานนะน่าจะได้รับพรุ่งนี้เลยเหนืออีสานภาคกลาง นะภาคใต้อาจจะเป็น2วันหรือไม่ก็3วัน แต่เหนืออีสานแล้วก็ภาคกลางพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้ถึงเลยนะเนื่องจากว่าผม ส่งของไปรษณีย์ไทยนะครับผมจะเร่งแพ็คส่งให้ทันรอบขนส่งภายในวันนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดู รายการ ที่ผมแกะได้เมื่อสักครู่นี้ นี่นะฮะที่ผมแกะได้เมื่อสักครู่นี้ เป็นเนื้อแดงนะครับเนื้อแดงนะลูกค้า เลข287ด้านหลังนะจะเป็นอุดเขาเรียกอะไรแป้งเจิม นะครับนี่คือพระปิดตา8รอบนะครับผิวพระสวยนะฮะบอกได้คำเดียว นะดู แต่ผมมองว่าเป็นเนื้อแดงนะ เนื้อแดงผสมชานหมากหรือเปล่า นะครับ เป็นเนื้อแดงผสมชานหมากหรือเปล่าเลข287นะครับ ต่อโค้ดเฮงดาวกระจายนะครับสวยลูกค้าดู งานของทีมพี่เสือเนี่ยนะครับค่อนข้างนะครับ มีมาตรฐานนะการันตีคุณภาพนะโดยสถาบันตรวจสอบวัดพระผงแห่งประเทศไทย AFT นะครับนี่คือทีมพี่เสือนะฮะดู งานเขาสวยนะครับแล้วก็ รายการแถมยกลังนะฮะ ก็จะเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศกัน รายการแถมยกลังก็จะมี แข้งทองคำแท้นะครับหนึ่งองค์นะฮะองค์นี้ นี่เขาฝังทองแข้งทองนะฮะ ตรงหน้าแข้งจะมีทองคำแท้หนึ่งองค์เป็นเนื้อดำๆแบบนี้นะครับ โอ้โหเลขหนึ่งด้วยลูกค้าดูโอ้โหชัดเจนนะ นี่ฮะ เลขหนึ่งแล้วด้านหลังก็เป็นทองคำด้วยนะแผ่นโค้ดก็เป็นทองคำด้วย นะแข้งทองคำโอ้โหดีใจกับคนที่จองไว้ด้วยนะฮะ ดีใจกับท่านที่จองทันนะฮะมีลูกค้าจองไปแล้วนะครับองค์นี้นะ เลขหนึ่งด้วยครับโอ้โหเซอร์ไพรส์มากครับลูกค้านะฮะนี่นะครับขออนุญาตเก็บไว้ให้เขานะครับ ถัดไปนะฮะองค์นี้ก็น่าจะเป็นทองคู่นะ องค์สีม่วงนะครับ เลข44โอ้โหนี่ สวยจัดนะฮะลูกค้าดู โอ้โหนี่ สวยมากนะดู โอ้แล้วมีแบงค์เสกด้วยนะครับสวยมากดู ผิวพระ โอ้องค์นี้สวยเหมือนกันนะครับก็มีคนจองไปเช่นกันนะครับอ่ะ ดูองค์ถัดไปองค์นี้คือกำไลเงินคู่นะฮะเป็นเนื้อ แล้วก็โรยผงเงินด้วยแล้วก็เป็นกำไลเงินคู่นะเป็นเนื้อ ผมว่าเป็นเนื้อแดงนะผมมองเป็นเนื้อแดงเป็น เขาเรียกอะไรนะว่านสบู่เลือดนะครับสวยลูกค้าดู นี่คือกำไลเงินคู่นะฮะ สวยจริงๆนะครับ นี่นะครับ ที่ระลึกฉลองอายุ96ปีนะครับ เนี่ยต่อโค้ดยกลังเห็นนะ เฮงดาวกระจายองค์นี้เลข28นะครับ กำไรเงินคู่ก็มีคนปิดไปแล้วเช่นกันนะครับ ขออนุญาตหยิบส่งให้ลูกค้านะครับถัดไป นะครับก็จะเป็น ฝังตะกรุดสามกษัตริย์นะครับ เงินทองแล้วก็นาค อุ้ยฝังพลอยสวยมากนะครับ เนื้อสีขาวยกลังเลข169โอ้โห ถ้าเป็น168นี่ผมไม่ปล่อยให้ใครจริงๆนะ นี่คือ169นะครับโอ้โหสวยมากลูกค้า เนี่ยฝังพลอยเสกเม็ดเป้งๆเลยเห็นไหม สวยนะครับ พระปิดตาวาระ8รอบครับนะรุ่นแรกและรุ่นเดียวครับในวาระ8รอบนะฮะ ตอนนี้ก็เล่นหากันแพงนะรุ่นละเป็นพันนะ เนี่ย ต่อโค้ดเฮงนะครับ วัดบ้านด่านช่องจอม จังหวัดสุรินทร์ ปีพ.ศ. 2566 เนี่ยด้านหลังเขาเรียกยันสุกิติมานะ ยันสุกิติมาเป็นยันประจำองค์หลวงปู่โต๊ะนะครับนี่ ยันสุกิติมานะครับ สวยนะลูกค้าดู ถัดไปนะครับ องค์สุดท้ายนะก็จะเป็น ตะกรุด 2K ว่างั้นนะแต่เหมือนตะกรุดเงินคู่เลยนะ แต่ตามใบรายการเขาบอกตะกรุด 2K นะ อุ้ยหลังดำมา 2K นี่คือ เนื้อสองสีป่ะหน้าขาวหลังดำอุ้ยเลข63สวยมาก โอ้โห นะผมก็ดีใจกับคนที่ สั่งจองทันด้วยนะฮะองค์นี้ขาวสวยมาก องค์นี้สวยจัง โอ้องค์ขาวแบบนี้เนาะไปเลี่ยมทองเนาะ โอ้โห ผมนี่แบบ อ่ะโอเคนะครับก็แบ่งให้ลูกค้าผมไปนะครับตามที่เขาจับจองไว้นะฮะส่วนรายการลุ้นเดี๋ยวผมเช็คอีกทีว่าเหลือ ลุ้นหนึ่งไหม ต้องรอแพ็คดูก่อนนะฮะ ว่าเหลือ1ลุ้นหรือ2ลุ้นไม่แน่ใจแต่ที่ผมแกะได้ก่อนเนี่ยรายการลุ้นนะครับ เลข287นะครับ ผมว่าองค์เนี้ยเดี๋ยวนะผมจะให้ดูใบรายการ ผมว่าเป็นเนื้อ แดงนะครับ ว่านสบู่เลือดโซนแดงนะ ผมว่าเป็นรายการนี้เนื้อ แดงนี่นะฮะ เนื้อว่านสบู่เลือดเนี่ยนะฮะ ผสมชานหมากแน่ๆนะฮะ น่าจะผสมชานหมากด้วยนะครับนะ รายการนี้นะครับสวยนะลูกค้านี่ มีท่านไหนจะรับไหมครับ เนื้อ ว่านสบู่เลือดผสมชานหมากนะด้านหลังก็เหมือนมีแป้งเจิมนะผมว่าเป็นแป้งเจิม นี่ครับด้านหลังก็เป็นแป้งเจิม องค์นี้ท่านไหนรับขอ500 บาทครับนะ ท่านไหนรับก็เปิดให้500นะครับก็ปิดเข้ามานะฮะเอาไป500นะราคาแบ่งปันกันไป นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเหลือยังไงองค์ไหนเดี๋ยวผมจะถ่ายภาพขึ้นให้ชมอีกทีนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเช็คแล้วก็เดี๋ยวแพ็คดูก่อนนะครับเดี๋ยววันนี้จะเริ่มแพ็คเร่งส่งพัสดุให้ครบทุกคนทุกท่านภายในวันนี้นะครับวันนี้วันที่10กรกฎาคมส่งไปรษณีย์ไทยไปวันนี้นะครับไม่เกินวันที่13กรกฎาคมนะทุกท่านต้องได้รับพระปิดตา8รอบหลวงปู่เฮงกันโดยพร้อมเพรียงนะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ